ช่วงหน้าหนาวอ่ะสวยนะครับผมว่าจริงๆสวยมาก อืม ผมไม่ได้ใช้ GoPro นานแล้วเนี่ย วันนี้ผมก็ จะพาคุณไปดูหน้าฝาย อีกทางหนึ่งนะครับ อืม ถึงเวลา ทำให้ดูมา วนไปเห็นไหม นี่คือ สารอาหาร สารอาหารนะครับ มีดที่ผมใช้ เป็น มีดที่ผมแบบแลกของมาแล้วก็ไม่ได้ใช้มันเป็นมีดหั่นสลัดแน่เลยเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนนะผมบำรุงหน้าดินก่อนเดี๋ยวค่อยปลูกผักสลัดผักสลัดนี่ หน้าดินต้องดีครับ อย่างน้อยก็ต้องมี <laughs> ต้องมีควายเลี้ยงสักตัวนะครับ เอาเลี้ยงไว้เอาขี้นะครับ นี่เห็นไหม หญ้าบริเวณเนี่ยคือ ข้างนี้เข้ามาแบบว่าเกี่ยวหญ้านะครับเขาก็เอาหญ้าทับทีนี้พอทับแบนเลยเห็นไหม เป็นปุ๋ยเลยครับ นี่เห็นไหม ผมไม่ได้มาเลยนะตรงเนี้ย จริงๆเพิ่งมาไป เร็วไปดูกัน ผมขอดูกันนะบางที GoPro เนี่ยผมผมชอบมันตรงที่ว่า มันสามารถปิดหน้าจอได้ครับมันก็เลยประหยัด สามารถถ่ายได้นานขึ้นครับ แต่ แต่ ผมผมทรงผมผมมันลื่นๆ มันจะหลุดให้ได้เลย ต้องตัดผมแล้วมั้ง ทุกอย่างนะครับมันเสียเสียได้หมดนะครับ นี่ผมใช้อุปกรณ์แบบ กลัวอะไรปะเอา กลัวอะไรลูก ฮะ แก๊บ มึงเก่งมา มา เห็นไหมหมาใหญ่ไม่ทำงาน หมาเล็กมัน alert นะครับ หมาจงเนี่ย ขึ้นชื่อว่าน่าจะเป็นหมาหมาทหารนะครับหมาทหาร เออก็เก็บมา จริงๆเอ้ามันมาตั้งแต่ตอนไหนเดี๋ยวนะน้ำมันจะลาดจากสวน จากข้างบนมาครับจาก แหลมแหลมของผมอะมาที่ผมปลูก ต้นกล้วยหอมเขียวไว้ เออกล้องมันหล่นๆ ไกลแล้วไกลแล้วท่านผู้ชม เห็นไหม พอดีช่วงนี้ผม กินเมล็ดทานตะวันสงสัย น้ำมันมันก็ เข้าไปบำรุงเส้นผมหรือเปล่าหรือเพิ่งสระผม เสียอะไรก็เสียได้นะครับ นี่ ตรงนี้จะมีช่องระบายนี่มันไหลลงมานี่ปุ๊บช่องระบายลงนี่ไป เห็นนะครับ ลักษณะ เอาละเอาละ <coughs> ตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้ามานะครับ เพื่อมานั่ง ดูฝายดูอะไรได้นะครับเป็น ทางสาธารณะ ตรงนี้ก็ เป็นทางสาธารณะแหละแต่ เป็นที่เนื้องอกครับเขาเรียก ที่เนื้องอกจากสวนยางมา สวน เสียอะไรทุกอย่างเสียได้หมดครับ ทุกอย่างในร่างกายเราก็เสียได้หมด แต่สิ่งที่เสียไม่ได้คือใจนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะให้มันข้ามทางนี้ไป ช่วยผมทำสวนเนี่ยตรงเนี้ยผมจะ ผมจะถางดูนะครับตรงนี้มันก็ ผมว่าถ้ากางเต็นท์กางเต็นท์ได้นะครับแบบ ให้คนมากางเต็นท์เนี่ย ช่วงหน้าหนาวอ่ะสวยนะครับผมว่าจริงๆสวยมาก กล้องกล้องเอ็นมันเนี่ย โอเค ลมแรงนะครับ แนะนำให้ปลูกยูคาลิปตัสนะครับ มันเหนียวกว่าต้นยางนะครับ ต้นยาต้นคายูคาเนี่ย มันคือยังไงมัน โอ้ภาพน่าจะไม่สวยในรอบนี้ สวยไม่สวยไม่รู้ครับ ภาพอาจจะเบี้ยวๆหน่อยเพราะว่า ผมมันลื่นครับ แล้วก็ไออุปกรณ์อะไรมันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มันก็เลย ยางมันหย่อนยานละ เสื่อมคุณภาพ ดีนะครับ เลี้ยงหมาไว้มันจะช่วยดูงูให้เราเนาะ นั่นแหละ กี่นาทีแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ ทางนั้นมันก็ข้ามได้นะครับ ถ้าน้ำมันแบบไหลนิ่งๆนะครับนี่ผมขอถือเดี๋ยว นี่ครับ บ้านนะครับ โอ้โหรกว่ะ เชื่อไหมทางเมื่อกี้ไม่รก ปลูกหญ้าก็ดีเอาไปเลี้ยงวัว เอาละเดี๋ยวผมลุยให้ดู พอผมพอผมบริจาคให้วัดใช่ไหมครับ คือ ก็คงทึ่งนะผมว่าทึ่งมาก ไม่ใช่ วันแรกผมมาเลยนะแล้วผมข้ามไปที่สะพานอะ สะพานเนี่ยที่มันขาดอะ ผมคิดอะไรก็ไม่ผม ผมผม ผมว่าอุ้ยน่าปล่อยปลาผมอยู่ดีผมแวบขึ้นมาเลยบนหัวผมเนี่ย แล้วก็ นานมาจน ผมได้เข้าหาพระอาจารย์แล้วก็ผมคิดว่า เฮ้ยจริงๆนะ สละให้หมดมันยิ่งได้นะ แล้วเมื่อเช้าผมผมเลื่อนปัดเฟซไปฟังว่า ร่างกายเราเอาอะไรไปไม่ได้เลย ยกเว้นแค่ใจอย่างเดียว เรื่องนี้ยังไม่จบครับ จริง ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการทำให้ดูไหม ใครอยากดูมั่ง ผมทำยังไงเวลาผมเอาหญ้าไปคลุมต้นยูคาอะไรอย่างนี้ ผมสังเกตดูครับ ต้นยูคาที่อยู่ใกล้ต้น ต้นมีไม้พี่เลี้ยง เช่นมีกระถินนะครับ มันอาจจะไปบังไปบดบังครับ แต่ว่ามัน มันก็แบบโตเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โตใหญ่ เห็นไหมครับ โตเร็วเหมือนกัน พอดีไม่ได้ให้ดูกล้องเอ้า พูดถึงยัง ยังดินเนอร์ได้นะครับตรงนั้น ดินเนอร์ได้ แสดงว่ายัง ยังน้ำยังไม่แรงมากครับ ต่อไปเขาก็ผม ผมคิดว่าเขาจะขุดขึ้นมานะครับ ขุดขึ้นมาแล้วเขาก็เขาจะเอาหินมา มาเขาเรียกว่าแกรนิตเหรอ ผมเรียกไม่ถูกนะ ศัพท์อะไรก็ไม่รู้ เขาเรียกว่าเอาหินมาใส่แล้วเอาตะข่ายลง ถามว่า ถ้าแบบ มันไม่มีใครรู้หรอกจริงไหม <laughs> ว่าน้ำต่อไปมันจะแรงเออ เขาก็คงว่า เออ ไม่มีอะไร แต่จริงๆบริเวณฝายเนี่ย ใครมีที่ติดฝายนะ ผมแนะนำนะครับ ตอนนี้ฝายคุณยังไม่พังหรืออะไร สะพานคุณไม่ได้มาขวางน้ำลำน้ำอะไรเงี้ย ตรงริมริมมันเนี่ย ถึงเป็นที่สาธารณะหรืออะไรก็ตาม ถ้าคุณวัดออกจากหมุดคุณมาแล้วเนี่ย ความรู้นะครับ ความรู้ คุณรีบไปหาต้นไผ่ปลูกเลย แต่ถ้าคุณบอกว่า เอ้ย คุณไม่ คุณไม่มีเงินที่จะไปซื้อไผ่ หรือคุณไผ่มันรกอะไรคุณไม่ชอบอีก เอา แต่คุณก็เลือกไผ่ที่ไม่รกดิ เอา เดี๋ยวพาไปดูอีก ไผ่นี่ไง ผมที่ผมเคยให้ดูว่า ไผ่ตรง ไผ่ตรงน่านอ่ะ เขาเรียก ไผ่ตรงน่านยักษ์ แต่มัน เขาเรียก ผมเรียกไผ่ตรงน่านก็พอ ไม่ต้องยักษ์หรอก หน่อมันไม่ได้ใหญ่เลยมาก แต่หน่อมันก็กินได้นะ ต้มให้หมากินบ่อยอยู่ ทำบุญทำทาน ต้มใส่กระดูก ไปซื้อกระดูกพ่อมาจากแมคโครนะ ให้ ให้มันไปกินกันเลยอ่ะ โอ้ยวันนี้น้ำไม่แรงหรอกผมว่า แต่ผมให้พาไปดูหน้าฟาร์ม ผมก็นึกว่าน้ำมันแรง เห็นฝนตก ดูดีๆดิ ตรงเกาะกลางครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ใช้โกโปรถ่ายมันยังไม่ถนัดเลย เป็นรูปหัวใจเลย โอ้โห น่ารัก เอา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  สนุกไหมล่ะ เดี๋ยววันหลังพาเมื่อเมื่อวันพระ คนที่นี่ก็จะเชื่อว่าวันพระเนี่ย ห้ามทำอะไรคือให้ทำอยู่ในบริเวณบ้านตัวเองนะครับ เหมือนผมก็ทำอยู่ในบริเวณบ้านบ้านผมนะครับ ห้ามลงไปอยู่ในน้ำแล้วก็ห้าม ออกข้างนั้นก็ใช่ข้างนั้นที่พระอาจารย์ไม่เป็นไร นั่นนั่นไผ่นะครับ ลืมพูดไปเรื่องไผ่นะ ก็เข้าไปผมผมเคยทำคลิปเข้าไปแล้วนี่ แต่ตอนนั้นไม่รกเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมค่อยลุยเข้าไป พูดถึงถ้า ถ้าเราเอา เอาหินมาลงอ่ะ มันก็จะมี มันก็ได้ข้อดีก็คือมันปกป้องได้ทันทีครับ ถูกต้องครับ แต่คุณต้องคิดด้วยว่าถ้า น้ำมันมาอีกเนี่ย แล้วมันมีสะพานมาขวางอีกอ่ะสมมติคุณเปลี่ยนทิศตำแหน่งสะพานไปเป็นข้างนั้นละไปเป็นจากมุมนั้นไปไปนั้นละ โดยการทำขวางเหมือนเดิม น้ำก็จะล้นเข้ามาครับ เข้าที่ตัวเองนี่แหละ อืม เนี่ยเหตุผลที่ เขาไม่ให้ทำสะพานด้านนั้นน่ะเพราะเขากลัวน้ำเข้าที่เขาเหมือนกันไง เออก็แบบ มันก็เข้าได้นะมันไปงี้แต่ว่าพอมาขวางงี้มันก็เข้าไปทางนู้น <laughs> แต่ดันตรงนี้พังก่อนไง อืมก็ไม่พัฒนากันไปไม่ได้ว่าอะไรผมจำผมจำได้ตอนที่เขามาล้างวัดอะ ที่ผมหายไปแล้วตอนนั้นอะ ผมก็ไม่รู้นะผมก็ดูไม่เป็นหรอกตอนนั้นนะเขาก็ไม่ได้บอกว่าที่คุณหายนะอะไรอย่างงี้ แต่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอก คือแต่ผมอยากให้แบบทำสะพานให้มันถูกตำแหน่งแล้วก็ขุดดินขึ้นมา แล้วก็ทำสะพาน แบบต่อหม้อเอออย่างเงี้ย แค่นั้นเอง ปกติเขา ไม่ค่อยได้พูดกับใครหรอกเขาก็อยู่แต่บ้านนะครับ ก็เหมือนกับ มาพูดแค่ในในคลิป แล้วก็คุยโทรคุยกับ แฟนเก่าอะไรเงี้ย เรื่องลูกเนาะ ไม่กลัวแก๊ป เอ้าไม่กลัวไม่กลัวตกเหรอ เออไม่กลัวเว้ย เอ้า เห็นไหมหมาตัวอื่นกลัวนะ มันไว้ใจเรานะไอ้ ถ้าเราปลูกผมปลูกไผ่ไว้นะโหกว่าจะโตตั้งกี่ปีห้า สามสี่ปีอ่ะกว่าจะเอาไม้มาใช้ได้ แต่มันมีข้อดีครับถ้ารากมันลงแล้วอ่ะแล้วมัน มันจะเป็นแบบว่ามันแน่นมากเลยนะเนี่ย น้ำมาไม่มา น้ำมาไม่ไป ไผ่เนี่ยเนี่ยไผ่ แต่แต่ไผ่ตรงเนี่ยมันไม่มันมันไม่รกนะครับ เห็นอย่างนี้มันดูเหมือนรกนะผมเข้าไปเนี่ยไม่รกนะ ผมต้องเอาไม้เอานี้พวกนี้ออกละ อืม ผมอาจจะเพ้อเพ้อหน่อยนะ บางทีบางทีเติมมาไงไปละ สวัสดีครับ